เป็น รู้สึกว่าเสียงปรบมือจะดังกว่าที่อื่นนะ FC เยอะเลยช่วงทีมนี้นะครับ ครับส่วนการกิจกรรมผมยังได้กับการประกวดร้องเพลงครับปีนี้มีแน่นอนนะครับ รอช่วงต่อไปนะครับพอจะได้มาหันของดีแต่ละบ้านโอ้โหครับวันนี้มีสาวงามท่านหนึ่งนะครับมันจังหลังเป็นเพื่อน อ้าวสองท่านเหรอครับ <laughs> เป็นการแสดงของชุด ไว้เก่าเข้าราการครับในทีมสีชมพูนะครับ ครับสำหรับเพลงนี้ตะกี้ติ๊ก อันนี้กับดีเจไปแล้วเนาะครับเรียนเชิญถ้าพร้อมแล้วนะครับ เชิญพบกับการแสดงชุดที่3สีชมพูในเพลง
กุหลาบเวียงพิงนะเจ้า
แวว ซึงเปิดซับเพลง
เฮ้อแล้วนี่สลับกันกา มันสลับกันกา เออไม่เอาเสียงซึงมาเนาะ
เปิ้ลแรกเพลงกันแล้วอ้าวเรียนเชิญพบเลยครับผม
นี่มันนี่กุหลาบเวียงพิงอ่ะ
เอาใหม่ครับแววเสียงซึง
แววเสียงซึงนะเจ้า
โอ้เสียงปรบมือครับสำหรับทีมสีชมพู
ปรบมือ ให้กำลังใจ ให้กำลังใจเด็กๆนะ
กิจกรรมดีๆนะครับที่พ่อแม่ได้แสดงออกด้วยกันนะครับ